ตอนเด็กๆก็ไม่ได้ฝันอะไรเป็นพิเศษนะฮะก็เป็นประสาเด็กนะฮะเรียนด้วยเล่นด้วยอะไรไปเรื่อยๆเนี่ยนี่จวบจนกระทั่งเนี่ยตอนที่จะเข้ามหาลัยนะครับอันนั้นก็ต้องเลือกก็คณะท็อปฮิตอย่างที่ว่าเนี่ยนะครับนะ
ค่ะ ค่ะ
คณะวิศวกรรมศาสตร์นะฮะแล้วก็คณะแพทยศาสตร์นะฮะ
อืม
นี่สุดท้ายนี่ก็ตัดสินใจเนี่ยเลือกคณะแพทยศาสตร์นะฮะแล้วก็สอบเนี่ยได้เข้าได้ที่คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาลัยมหิดลนะครับ
อืมค่ะ
นี่ในสมัยก่อนเนี่ยจะเรียนให้จบคณะแพทย์เนี่ยก็ต้องได้ปริญญาวิทยาศาสตร์บัณฑิตก่อนนะฮะ
อืม
วิทยาศาสตร์เนี่ยก็เรียนที่คณะวิทยาศาสตร์มหาลัยมหิดลนะครับ
ค่ะ
ก็ได้เห็นตัวอย่างอาจารย์ท่านที่เป็นนักวิทยาศาสตร์จริงๆแล้วก็ทุ่มเทนะฮะตอนนั้นก็มีความใฝ่ฝันเนี่ยอยากจะเป็นอย่างอาจารย์นะฮะ
อืม อืม ค่ะ
นี่พอข้ามฟากเนี่ยมาเรียนที่คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามานะฮะต้องดูคนไข้เรื่องต่างเนี่ยนะครับนะฮะก็ได้พบอาจารย์แพทย์ที่เป็นแพทย์ที่ดีและเก่ง
อืม
หลายท่านนะครับ
ค่ะ
ก็ตามภาษาก็ยังเด็กอยู่ตอนนั้นนะฮะก็อยากจะเป็นอย่างอาจารย์แพทย์นะฮะเหล่านั้นบ้างใช่ก็ชื่นชมนะครับนี่สุดท้ายเนี่ยพอจบมาทำงานเนี่ยก็เลยต้องสงสัยจะต้องรวมสองอย่างเข้าด้วยกันนะฮะ
ก็ชื่นชมอาจารย์ใช่ไหมคะ อืม อืม
ก็เลยทำงานเนี่ยเป็นแพทย์ด้วยนะครับในขณะเดียวกันก็ทำด้านวิจัยในทางวิทยาศาสตร์ในการแพทย์เนี่ยไปพร้อมกัน
อืม
นี่งานวิจัยปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเน้น เกี่ยวกับเรื่องโรคกระดูกพรุนนะฮะซึ่งก็เกี่ยวข้องกับฮอร์โมนพยายามวิจัยว่าเราจะมีทางวินิจฉัยนะครับหรือว่ามีวิธีการรักษาเนี่ยที่จะดีกว่าในปัจจุบันเนี่ยได้อย่างนี้
อืม
โชคดีเนี่ยฮะก็คือว่าตอนสมัยที่กลับมาทำงานเนี่ยนะครับก็มีท่านศาสตราจารย์นายแพทย์รัชตะนาวินนะครับอาจารย์ได้ปูพื้นฐานนะฮะในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานทางด้านการวิจัยทางเรื่องโรคกระดูกพรุนเนี่ยไว้ให้
อืมค่ะ อ๋อค่ะ
นะที่หน่วยนะครับนะฮะก็ทำงานเนี่ยสานต่อจากของอาจารย์แล้วก็ทำงานร่วมกับอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องของโรคกระดูกพรุนนะฮะ
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดน้องๆเยาวชนที่สนใจอยากจะเป็นนักวิทยาศาสตร์หรือว่าเป็นแพทย์นักวิจัยอย่างอาจารย์ค่ะอาจารย์พอจะมีข้อคิดหรือว่าข้อทิ้งท้ายอะไรให้กับน้องๆบ้างไหมคะ
ครับ ครับครับ ครับคือคิดว่าเนี่ยการเป็นนักวิทยาศาสตร์เนี่ยจริงๆไม่ว่าอยู่ในวิชาชีพไหนเนี่ย ก็เป็นได้นะฮะ
ใช่
แต่ถ้าเผื่อว่าจะเป็นให้ดีเวลาทุ่มเทเนี่ยแน่นอนเนี่ยก็ต้องเป็นนักวิทยาศาสตร์อาชีพถูกไหมครับแต่ว่าน้องๆเนี่ยหลายท่านเนี่ยฮะอาจจะบอกว่าเอ๊ะสำหรับในสายวิชาชีพเนี่ยตัวเองยังอาจจะยังไม่พร้อมนะที่จะเป็นนักวิทยาศาสตร์เนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ที่เป็นวิชาชีพจริงๆนะฮะอยู่ในสายวิชาชีพอื่นเนี่ยก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ได้ขอให้มีความสนใจนะมีความทุ่มเทนะฮะ
อืม อืม
ผลงานที่ได้เนี่ยมันก็จะเป็นประโยชน์นะฮะต่อสังคมเนี่ยโดยรวมแล้วก็ทำให้เรารู้สึกภาคภูมิใจนะครับและมีความสุขที่จะทำงานแบบนั้นนะครับ
อืม อืม